ตัวอย่างที่ 8 นะคะ x กำลังสองลบ 7x ลบ 18 นะคะแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรนะคะก็ดูตรงหน้าดูตรงหน้าก่อนทุกครั้ง x กำลังสองแสดงว่ามาจากวงเล็บละ x ก็เป็น x กับ x นะคะถัดมาครูให้ดูที่เครื่องหมายตรงข้างหลังนะคะเครื่องหมายเป็นลบแสดงว่ามันต้องมาจากเครื่องหมายต่างกันนะคะขอโทษก็ต้องเป็นบวกวงเล็บหนึ่งลบวงเล็บหนึ่งหนูใส่ไว้ก่อนก็ได้ลูกใส่ไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วเราก็มาดูตัวเลข 18 เนี่ยค่ะ 18 นี้มาจาก1คูณ18 2คูณ9ก็ได้หรือ3คูณ6ก็ได้จะเลือกใช้คู่ไหนนะคะเราก็ดูเวลาเราจับใกล้คูณใกล้มันได้บวกไกลคูณไกลมันได้ลบเนี่ยมันต้องหักล้างกันนะคะหักล้างกันเหลืออะไรเราดูตรงกลางค่ะเหลือลบ7คู่ไหนคะที่ต่างกัน7ก็เป็นคู่นี้ต่างกัน7นะคะเมื่อหักล้างกันแล้วต่างกัน7เหลือลบหรือเหลือบวกเราดูตรงกลางเหลือลบแสดงว่าลบต้องมากกว่าบวกนะคะก็ใส่9ไว้ที่ตรงเครื่องหมายลบและใส่บวก เป็นเลขอะไรคะเลข2นั่นเองงั้นก็ x กำลัง2ลบ 7x ลบ18แยก factor ได้แบบนี้นั่นเองนะคะ